ฮะ
อ้าวไปกวาดออก
เที่ยวสองได้ราคาปะ
ไปมาหน่อยนึง
ได้เท่าไหร่เพิ่มขึ้นไง
เออ
ปะ ไหนเอา
เนี่ย
โอ้ย 9,800นะไง
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้
เฮ้ยพรุ่งนี้มึงลากเลย
เออมึงขับรถเกี่ยว
เออเจ้าของขับได้ 9,500 โอ้โห 9,800นะเพื่อน
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ยขนาดเปียงน้ำนะ
นี่ครับ ตอนเช้าครับรับจ็อบ คุมเลน 12 ไร่แล้วก็หว่านข้าว5 ไร่ครับแล้วก็เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปลากข้าวลองปิกอัพคันนี้ด้วยไปทำคอกมา ว้าว นะฮะอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็ทำไปก่อนครับยังมีเวลาว่างก็จัดไป นี่ เดี๋ยวคุมเลนผมจัดให้ไร่ละ6 ลิตรถึง7 ลิตรเลยครับ เอาแฉะๆไปเลยครับผม เอาให้อยู่ นะครับ อันนี้ผมปรับ หยาบ คุมเลนต้องใช้หยาบ ลงแล้วก็ถึงดินเลยครับ แบบนี้นะครับผมก็มือใหม่เคยบินแต่โดนถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็จะไปเกี่ยวข้าว บินสูงระยะ2 เมตรครับ นี่ครับ นี่ครับ
ชาวบ้านเราส่วนมากมันจะอยากอย่างนี้
สเปรย์ยาออก <laughs> ได้ ล้างถังครับ ฉีดยาคุมต้องล้าง
เกี่ยวอยู่หน้าที
แน่นอยู่ <laughs> ปลายตูดหลุดแล้วพี่
ไปโกยข้าวอีกอ่ะ
<laughs> หว่านข้าวมะลิ นี่ด้านล่างเราฉีดคุมเลนด้านบน นี่ครับ68ไร่ละ2 ถัง ข้าวมะลิ นี่ครับข้าวก็คืนเดียวนะครับตุ่มตาจิจินะครับจะหว่านข้าวงอกนะครับข้าวงอกเจ๊งเลยไอจุกเลยนะครับผมหว่านโดน เหนื่อยคนว่านะครับไม่ไหลปรับค่ากันอยู่นั่นเองครับ เสียงเงี้ย สบาย ก็นี่ครับตอนนี้กลับมาให้นานๆไปเปลี่ยนจุ๊บซึมจุ๊บล้อหลัง เราเอาโดนลงหมดแล้วเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวที่นาผม ไป เดี๋ยวเอาคันนี้ไปเขาไปเกี่ยวนู่นที่คลองโพน2 คัน เดี๋ยวเอาแม่แก่ไปเกี่ยวนาเรา ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โอเคนะเพื่อนเอา ไป
มึงเอากูมาทำชิบหายอะไรอย่างเงี้ย
ไปเถอะมันเพื่อนกู นี่ครับ
ปิดประตูเองนะ
มา เฮ้ยปิดดิ
ไม่ปิดนะ
นี่ครับ ข้าวเดี๋ยวไม่พอ100 วันเลยครับเหลืองไวครับเบอร์20ชุดนะ น่าจะ98 99 วันครับนี่เดี๋ยวเกี่ยวแล้วเดี๋ยวผมไปรับอีกคันหนึ่งมาช่วยครับที่นู่นคลองโพ ก็เดี๋ยวทิ้งให้เขาไปก่อนแล้วก็ให้นันๆไปเปลี่ยนจุ๊บล้อให้ เดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายทำแล้วเดี๋ยวผมต้องลากข้าวไปขายด้วยครับ นี่ครับข้าวครับ กำลังดีครับ สี นี่ ไร่ละ20 โล จริงๆนะครับเบอร์20แต่กอดีครับนี่ เห็นไหมครับให้ดูด้านบน ไปเดี๋ยวผมไปรับบาสก่อนก็เดี๋ยวโอลงเกี่ยวกันนี่ครับ ผมหว่านปุ๋ย4 เที่ยวครับ เหลืองฉ่ำเลยครับผมนี่นวลๆนะฮะโอเคครับมาถึงแปลงนาแล้วครับอยู่นี่2 คัน นี่แปลงนี้เขาได้ไป 9,000 ครับบอก ติดเขียวนิดหน่อย หัวฝนครับพี่แขก ก็เดี๋ยวเราไปลุยนาเรากันต่อเลยฮะ ก็ นี่ครับมาถึงแล้วครับจัดเลย โอ้ลึกหน่อยๆครับ นี่เบอร์20ของเราจัดเลยครับ นี่ครับ จะเป็นรวงแห้งมั่งอะนะของผมอะ โอ้ผักบุ้งรอบริมมาดิเนี่ย ข้างล่าง8 ไร่ครับ จัดไป แห้งได้แล้วครับผม ก็จะมี หัวนี้ หนึกๆอยู่นะครับ ช้ำๆ นี่ครับ เนี่ยจะมีเนี่ยครับรวงแห้งอย่างนี้บ้างครับชุดปลายร้อนอ่ะจะมีหนึ่งๆตรงนี้แหละ ปลายร้อนหน่อย คือถ้าสภาพต้นอย่างเงี้ยเอาจริงนะถ้ารวงไม่แห้งอะระดับไร่ละเกียนเลย แต่นี้ไม่น่าจะได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ของอยู่บนต้น ที่ดีก็มีนี่ฮะที่งวยดีก็มีที่แห้งก็มีบ้างครับนี่ คือไม่เต็มร้อย ชุดนี้เป็นกระหลายเจ้า เบอร์20นะ ชุดที่เกี่ยวๆอยู่เนี่ย แต่ทำ เคยขนาดนี้เอาครับจังราคา ไม่น่าจะหลุด 9,000 นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเป็นเยอะอันเนี้ยออกก่อนอันบนจะเป็นน้อยเห็นปะ โดเยอะครับนี่นี่ รวงตรง ยานี่ก็ไม่เคยเกิน7 วันเอ้ยไม่เคยเกิน10 วันฉีด เนี่ยแต่อันเนี้ยจะฉ่ำกว่าอันนี้ออกทีหลัง อันล่างอาจจะเหลืองสวยกว่าอันบนจะติดสดหน่อย อันบนก็ทางบน16ทางล่าง8ทั้งหมด24ส่วนแต่ไหลดีอยู่นะครับคันที่บัตร โอ้ บานล่อครึ่งอุ้มมาแล้วงั้นแสดงว่าข้าวพอได้ครับเนี่ย โอ้ดูไหลครับ เพราะว่าเกี่ยวไปรอยนึงแล้วเกี่ยวกลับมาเนี่ยประมาณปากนึงเกือบครึ่งปาก ล่อไปครึ่งอุ้มแล้วครับโอ้ยบุญหัวหมาผมเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมแวบไปกินข้าวมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปขายข้าวไงเดี๋ยวไปหิว บาสจะเต็มละ เดี๋ยวว่า6 เกียร์แล้วเนี่ย6อันนี้2 อุ้ม4แล้วก็6 7 เกียร์ น่าจะหย่อนแล้วละเกียร์นิดๆมั้งข้างล่างอ่ะไม่รู้นะเดี๋ยวรอรวมทีเดียว เอ็ก ไปขายข้าวกูเปล่า บอกทางขึ้น อ่ะ ครับ อุ้มที่3รีบเยอะหน่อย โอ้เบาลมไปเยอะเลยครับเดินสบายตัวครับผม นี่เพราะดำนะทำนาดำมาตลอด อัดไปเต็มๆครับไปเดี๋ยวเราไปขายข้าวกันครับ ยอพอดีครับแต่ไม่มุดซุ้ม บาสมันจะไหลไปหน้า ใส่หลังไว้ นี่ครับได้ราคาแล้วนะครับผม 9480 9,500 เบอร์ 20 สุดยอดแล้วราคานี้ เอาเรื่อง ไปเดี๋ยวไปลงข้าวกัน นี่ครับยกแล้วครับผม 9,500 ครับสวยๆ โอเค ได้มาเท่าไหร่นะสามเกียน62เองครับเนี่ยน้ำหนักไม่ดีมันอันนะรวมมันแห้งอันบนได้น้ำหนักดีลุงเวียนมาแล้วเมื่อกี้ผมมัวฝาท้ายเปิดเอาไม่ออก ฝนตกไปแล้วไม่เสร็จหรอกครับเรียบร้อยครับ ฝนตกไปซะแล้ว โอ้ยไม่เสร็จอีกตามเคยครับวันนี้2 วันนะ ดูครับโละเลย นี่พี่นี่ก็เกี่ยวไม่เสร็จนี่อยู่ข้างทางเลยครับไม่ใช่เราคนเดียวหรอก เสร็จหรือเปล่าไม่ได้เห็นเราเกี่ยวอยู่ก่อน แต่รู้กันเปียกเหมือนกัน โอ้โหตกแรงมาก โอ้โห มองแล้วไม่เห็นเลย
ตอนที่ได้แข่งก็85แข่งก็ได้4 เกียร์กว่า
นี่เก็บไม่เสร็จ
ไม่เสร็จอ่ะ
ฝนตกไงเพื่อน
ล้างกระจกให้หน่อยดิ
ทำไมเอ้า
ของเต็มเลย
อ่าน โอ้โห
โอ้สามชาเลย
นี่ครับมาแล้ว ชุ่มแฉะ <laughs> นี่นะให้โอครับไปขายให้
อ้าวกูก็ไม่ต้องออกเลยเข้าไปในนั้นอ่ะ ข้าวอ่ะ
ฮะ
อ้าวเคยกวาดออก
เที่ยวสองได้ราคาปะ
ไปมาหน่อยนึง
ได้เท่าไหร่เพิ่มขึ้นไง
เออ
บ้า ไหนเอา
เนี่ย
โอ้ย 9,800นะไง
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ ต้องให้
เฮ้ยพรุ่งนี้มึงลากเลย
เออมึงขับรถเกี่ยว
เออเจ้าของขับได้ 9,500 โอ้โห 9,800นะเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยขนาดเปียกน้ำนะ
บ้าบ้า
เปียกน้ำเนี่ยนะ
เย็น 91
เออ ฮะ
เย็น91
ยกสองเกียน เออ พอได้ จัดไปครับ เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวติดตามชมพรุ่งนี้ EP 2 EP นี้ไม่เสร็จโอ้โห EP ดิน โอ้โห เนี่ยครับ แต่อันบนอ่ะจะแก่งกว่าครับถึงได้ราคาอันล่างอ่ะ ออกก่อนแล้วรวงแห้งเยอะอันบนไม่เป็นไร จะไปได้ข้าวอันบนนั่นแหละ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ตั้งเท่าไหร่24 ไร่ 20 เกียนจะได้ไหม ก็เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ EP หน้านะครับไปห้าสวัสดีครับ